ก็ สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ครับผมจะมานำเสนอเน็ตสำหรับ คนที่ใช้ dtec นะครับ วันนี้ก็จะเป็น รายเดือนรายสัปดาห์นะครับ ผมจะเอาแค่นี้ครับ รายวันผม ไม่เอานะครับ ผมจะเอาเฉพาะรายเดือนรายสัปดาห์นะครับ เอามาดูที่เน็ตแรกเลยนะครับ เน็ตนี้นะครับ โทรฟรีเน็ตไม่อั้นนะครับ โปรเสริมเน็ตรายเดือนนะครับ299 บาทนะครับ รวมภาษี 300.9ไม่ใช่จุดเก้าเดี๋ยว 319.93 บาทนะครับ ต่อครั้งนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ 100 นาที บวกฟรี dtec Wi-Fi แล้วตามด้วยเน็ตความเร็วสูง 7 4G 3G จำนวน 750 MB เขาเรียกว่า MB สั้นๆนะครับ ทุกอย่างนะครับที่มันเขียนไว้ผมจะเรียกสั้นๆนะครับ เมื่อครบการใช้เน็ตไม่จำกัดที่ความเร็ว 128 kbps จนครบ 30 วันนะครับ เพียงแค่กดดอกจัน 104 ดอกจัน 492 ดอกจัน 8210698 สี่เหลี่ยมนะครับ ไปที่เน็ตต่อไปนะครับ ไม่รอช้า อันนี้ก็รายเดือนเหมือนกันครับ 199 บาทนะครับ จ่ายรวมภาษี 212.93 บาทต่อครั้งนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่าย 80 บาท เอ้ย 80 นาที เน็ตความเร็ว 4G 3G จำนวน 500 MB เมื่อใช้ครบเน็ตต่อไม่จำกัดที่ความเร็ว 64 กิกะไบต์นะครับ จนครบ 30 วันนะครับ เพียงแค่กดดอกจัน 104 ดอกจัน 491 ดอกจัน 8210698 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกเลยครับ ก็ไปต่อไปเลยครับ อันนี้ก็แพงหน่อยนะครับ ฮิตมาก โปรเน็ตเสริมรายเดือนนะครับ 799 บาทนะครับ จ่ายรวมภาษี 854.93 บาทนะครับ ต่อครั้ง ใช้เน็ตความเร็ว 4G 4G 3G จำนวน 12 กิกะไบต์ ฟรี dtec Wi-Fi เมื่อใช้ครบเน็ตไม่จำกัดที่ความเร็ว 384 kbps นะครับ จนครบ 30 วัน เพียงแค่กดดอกจัน 104 ดอกจัน 343 ดอกจัน 82110698 สี่เหลี่ยม ไปที่เน็ตถัดไปเลยนะครับ อันนี้ก็ฮิตเหมือนกันครับ แรงไม่อั้นนะครับ โปรเสริมเน็ตรายเดือน 699 บาทนะครับ จ่ายรวมภาษี 747 7.93 บาทต่อครั้งนะ เป็นหวัดอยู่นะครับขอไป ใช้เน็ตความเร็ว 4G 3G จำนวน 9 9 G กิกะไบต์นะครับ บวกฟรี dtec Wi-Fi เมื่อครบใช้เน็ตต่อไม่จำกัดที่ความเร็ว 384 kbps จนครบ 30 วัน เพียงแค่กดดอกจัน 104 ดอกจัน 344 ดอกจัน 8210698 สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วโทรออกก็ไปเน็ตถัดไปครับ โปรนี้ก็รายเดือนเหมือนกันโปรเน็ตรายเดือนนะครับ 399 บาทนะจ่ายรวมภาษี 426 6.3.93 บาทนะครับต่อเดือน ใช้เน็ตความเร็ว 4G 3G จำนวน 4.5 กิกะไบต์บวกฟรี dtec Wi-Fi เมื่อครบใช้เน็ตต่อไม่จำกัดที่ความเร็ว 128 kbps จนครบ 30 วัน เพียงแค่กดดอกจัน 104 ดอกจัน 21 ดอกจัน 8210698 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกไปที่เน็ตต่อไปเน็ตสุดท้ายนะครับ อันนี้รายสัปดาห์นะครับ 89 บาทต่อ 7 วันครับ จ่ายรวมภาษี 95.23 บาทต่อครั้งครับ ใช้ความเร็ว 512 kbps แบบไม่ลดสปีดจนครบ 7 วันนะครับ กดดอกจัน 104 ดอกจัน 348 ดอกจัน 8210698 สี่เหลี่ยม ก็ เน็ตนี้นะครับผมใช้อยู่นะครับ เป็นเน็ตที่ใช้ดีมากครับ ตอนนี้ผมปัจจุบันผมใช้อ้าวมีเน็ตอีกอัน ก็ไปเน็ตอันสุดท้ายนะครับโอนเน็ตเสริมรายเดือนต่อ 299 บาทนะครับ จ่ายภาษี 319.993 บาทต่อครั้ง ใช้เน็ตความเร็ว 4G 3G จำนวน 2.5 กิกะไบต์เมื่อครบใช้เน็ตต่อไม่จำกัดที่ความเร็ว 128 kbps จนครบ 30 วันครับ เพียงแค่กดดอกจัน 104 ดอกจัน 3 353 ดอกจัน 8210698 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออก ก็ขอฝากติดตาม การผลงานต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ เครือข่ายอื่นๆต่อนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ